สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแอดจะแบบปวดหัวแล้วก็หัวปวดนะจ๊ะตอนแรกๆพอทำคลิปเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วล่ะแล้วก็ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่พอหันมาเห็นข่าวนี้ปุ๊บเอ้ามาอีกแล้วนะจ๊ะแก๊งกบถ้าแกขยันฉันก็ขยันเหมือนกันจ้าแต่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆเพราะว่าแม่จีนเรากำราบไปเป็นที่เรียบร้อยรอบที่2แล้วจ้ารอบนี้เนี่ยไปลากคนอื่นมาเปรียบเทียบกับน้องลิซ่าแล้วจ้าเพราะว่าเมนตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้ไงก็เลยแบบโอ๊ยทำยังไงดีฉันจะทำยังไงดีเดี๋ยวมาฟังกันว่าทำยังไงนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นมาเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าเพราะว่าHarper's Bazaar ไต้หวันเนี่ยรู้สึกจะพาดหัวข่าวแรงไปนิดนึงหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> คือเดี๋ยวมาอ่านให้ฟังแล้วทุกคนจะรู้เองว่ามันหมายถึงอะไรนะจ๊ะมันมีประโยคนึงที่แบบเป็นประโยคสั้นๆแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะไต้หวันอย่าเพิ่งมอบสถานะที่ชัดเจนขนาดนี้ให้กับน้องนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเขาบอกว่าเบอร์นาร์ด อาร์โนกลุ่ม LVMH ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและอดีตพ่อที่รวยที่สุดชนะสัญญาสุดบ้าไม่เพียงแต่ Rolex ในฐานะสปอนเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของการแข่ง F1 แต่ยัง TAG Heuer จะกลายเป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการของ F1 มันคุ้มค่าที่จะกล่าวถึงว่า CEO ของแบรนด์นาฬิกา LVMH คือเฟเดริก อาร์โนลูกชายคนที่ 3 ของตระกูลอาร์โนซึ่งเป็นแฟนของลิซ่า blackpink โอ๊ยเจ็บคอ หนึ่งในสองรูปถ่ายเท่านั้นจนถึงตอนนี้คือตอนที่ลิซ่าไปไมอามี่เพื่อช่วยเขาโปรโมทนาฬิการวมของ TAG Heuer F1 Racing คุณสงสัยหรือไม่ว่าครอบครัวอาโนวางการสืบทอดลูกหลานของตนอย่างไรนั่นเองนะจ๊ะใครจะไปรู้ล่ะจ๊ะฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้คือคุณเขียนแบบนี้มันไม่ได้นะจ๊ะต้องเขียนว่ากัลยาณมิตรที่ดีถึงตอนนี้จะปรบมือให้ไต้หวันแล้วหนึ่ง ตายแล้วเก็บอาการนิดนึงนะจ๊ะอันนี้ก็เอามาฝากกันขำๆทุกคนว่าตอนนี้สื่อแบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนใจเย็นเนาะ <laughs> ถึงมันจะเป็นอะไรที่คนก็พอจะรู้บ้างไม่รู้บ้างแบบ Mullet for ก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ก็ตามทีนะจ๊ะแต่เราก็ต้องใจเย็นก่อนเขายังไม่ได้ประกาศนะเขาแค่แบบตะล่อมตะล่อมให้คนค่อยๆรับได้ <laughs> โอ๊ยตายแล้วตายแล้วแต่แอดนี่ต้องเก็บอาการนิดนึงนะจ๊ะแอดนี่ออกเยอะสุดเลยเพราะว่าชิปเรือมานาน <laughs> อ่ะโอเคเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าข่าวดีไปแล้วมาปิดท้ายด้วยข่าวดราม่าแต่ก็ปิดด้วยความดีอยู่ดีนะจ๊ะทุกคนเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าเหมือนจะไร้สาระแต่ก็มีสาระนะมาฟังกันดีกว่าว่าแม่จีนเราทำยังไงนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่ากบเขียวเนี่ยยังไม่จบนะลากน้องลิซ่าของเราไปเปรียบเทียบกับนักแสดงสาวเบอร์ใหญ่ของจีนคือเห็นหน้าก็รู้แล้วแหละว่าแม่หลิวอี้เฟยนะจ๊ะซึ่งก็หาพวกมารุมน้องลิซ่ากับแม่จีนแต่การปั่นของกบเนี่ยเหมือนช่วยโปรโมทลิซ่าเท่านั้นชาวเน็ตและแฟนๆลิซ่ากับนักแสดงท่านนั้นแฟนๆและสื่อเพจต่างออกความคิดเห็นจนติดเทรนด์อันดับต้นๆของค่ำคืนนี้ทั้งหมวดบันเทิงทั่วไป เช่นแฟนๆนักแสดงท่านนั้นแสดงความเห็นว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่าลิซ่าเป็นไอดอลแห่งยุคจริงๆงานครั้งนี้เธอก็ดูดีมากสมกับตำแหน่งแต่ฐานะแฟนๆของจุดๆๆของเธอเนี่ยก็ไปในฐานะนักแสดงเธอก็สวยสมวัยหยุดเปรียบเทียบให้แฟนๆตีกันฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นถึงการเปรียบเทียบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ลิซ่าเธอทำได้ดีทุกคนมุ่งสนใจไปที่เธอจะไม่ใช่การแย่งตำแหน่งเก้าอี้นักแสดงของเราสักหน่อย มาดูความเห็น 57 ในบ้าน 58 ที่แท็กข่าวชี้แจงเช่น เธอเป็นนักแสดงที่สวยลิซ่าก็เป็นไอดอลที่มีความสามารถไม่สามารถแทนที่ใคร และนำมาเปรียบเทียบกันได้ หรือจะบอกว่าพวกขี้แพ้เนี่ยพยายามจะเปรียบให้แฟนๆนักแสดงมาเกลียดชังแฟนๆชา พวกหน้าไม่อาย คนต่อมาเขาบอกว่าทำไมพวกกบไม่เปรียบเทียบแค่เมนตัวเองล่ะ ส่วนอีกคนนึงเขาบอกฉันหงุดหงิดนะ ขอร้องนะทุกคนว่าลิซ่าเนี่ยไปในฐานะไอดอลทั้งนักแสดงคนนั้นและลิซ่าก็ต่างมีความสวยงามเป็นของตัวเอง ความเห็นชาวเน็ตเช่น อีเวนต์นี้ลิซ่ายอดเยี่ยมสื่อทั่วโลกพูดถึงเธอ แต่นักแสดงท่านนั้นเธอก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน นักแสดงท่านนั้นมีความสง่างาม ส่วนน้องลิซ่ามีความน่ารักสดใส พวกเขาสองคนคือราชินีคนละศาสตร์ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้จ้า แกว่างมากใช่ไหมเนี่ย คือคงกะว่าจะให้แฟนๆของหลิวอี้เฟยเนี่ยมาด่าน้องลิซ่าของเราจ้ะแต่ผิดคาดจะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วก็มีคนตั้งสติไว้ดีๆแอดชอบ2คอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ต่อมาๆเขาบอกว่ากลบเปลี่ยนแผนหรอรู้ว่าใช้เมนตัวเองไม่ได้ผลเลยเสียมให้แฟนวอหาพวกมาตีลิซ่าดีนะที่แม่จีนและ FC ของนักแสดงคนนั้นมีสติไม่ไหลตามกบ ส่วนคนต่อมาบอกว่าน่าสงสารพวกกบนะ และพวกแอนตี้ทั้งหลายทำอะไรลิซ่าไม่ได้เลย <laughs> ฮ่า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 ปั่นไปทั่วเปรียบคนนั้นคนนี้เพื่อหาคนมารุมลิซ่าแต่ไม่มีใครเล่นด้วยโอ้ยน่าสงสารน่าสมเพชโอ้ยอันนี้แอดเติม คือเอาจริงๆนะนักแสดงหรือว่านักร้องหรืออะไรก็ตามเขาไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกันหรอกจ้ะแต่ว่าพวกกบหรือว่าพวกแอนตี้ประสาทแดกนี่แหละจะทำให้เกิดเรื่องนะจ๊ะส่วนการที่แอดทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเป็นการด่าพวกนี้นะไม่ใช่เป็นการแบบว่ามาแซะนักแสดงหรือศิลปินคนอื่นๆนะจ๊ะเพราะเขาก็มีผลงานที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปในความถนัดแล้วก็มีจุดเด่นในตัวเองที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองจ้าแต่เราก็แค่รักน้องลิซ่าเท่านั้นพอมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าก็อยากจะนำมาอัปเดตกันนะจ๊ะใครชื่นชอบยังไงกันหรือไม่ชอบยังไงกันบ้างก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปกับแอดได้นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันสั้นๆประมาณนี้นะจ๊ะรอดูกันต่อไปว่าเห็นน้องๆเพื่อนๆบอกว่าน้องลิซ่าอาจจะมางานบุการีหรืองานอื่นๆด้วยเนาะก็คราวที่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็ซุ่มไปออกรายการของยองจีได้เพราะฉะนั้นรอบนี้กลับมาเกาหลีก็อาจจะมีการซุ่มทำงานอื่นๆของเกาหลีอีกก็เป็นได้เช่นกันนะจ๊ะนี่ถ้าเกิดไปออกรอบ2ก็ดีเพราะแอดชอบน้องลิซ่าไปออกรายการยองจีมากน่ารักสุดๆเนาะเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยก็พูดคุยกันได้แต่อีกเรื่องนึงที่แอดจะเห็นใจน้องลิซ่าช่วงนี้มากๆเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวบินไปอเมริกาเดี๋ยวบินมาปารีสเดี๋ยวบินกลับเกาหลีคือทำงานหนักมากช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าถ้าพักผ่อนได้เยอะๆก็อยากให้น้องได้พักผ่อนเยอะๆกันบ้างนะจ๊ะช่วงนี้ปล่อยงานถี่ๆงานแบบมาจุกๆจัดหนักมากๆจริงๆนะแต่ยังไงแม่จีนแล้วก็ลิลิสทั่วโลกพร้อมสนับสนุนน้องเสมอนั่นเองจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้นะทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีเด้อ